สวัสดีค่ะกลับมากับการ reaction งานแข่งขันทักษะอปทครั้งที่ 14 ค่ะทุกคนค่ะวันนี้เรามา reaction โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัติค่ะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าโรงแรมใจ มารับชมไปพร้อมกันนะจ๊ะ เปิดมาเร่าร้อนมาก ธีมแดงดำ นี่นะ inner ดีแดนเซอร์ มาดูโรงแรมใจเวอร์ชั่นนี้กันค่ะทุกคนค่ะ
หัวใจ มันดังโรงแรมถาวรผู้คนสัญจรค
เปิดตัวเลิศเปิดตัวแม่ทัพเลิศ
อยเงียบเหงา
ชุดแดงแรงฤทธิ์มาเลย
ท้อ ชีวิตเรา เช็คอินความเศร้า ได้คงแท้ จากโรงแรม ใจ
แดนเซอร์ดีมาก ชุดแดงในตำนานหรือเปล่าชุดแดงของแม่นิ้งมิส ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ <laughs> แม่นิ้งมีอยู่ทุกที่เลย เหมือนเลยเหมือนชุดแดงในตำนาน
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิ่งพยองเจอ กับน้อง ไม่พูดจา พี่สัญจรร่อนเร่มา น้องยัง
ชอบแดนเซอร์ทีมนี้จัง
ว่า ให้พัก กา
เนี่ยดูดิ ตัวอ่อนไปหมด
น้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อน
นักร้องก็ดี
กับสาวก่อนใครเขาไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิงอิงไหล กลับลืม
ดูดิ ลายเต้นโหดมาก
ดูเรือ มนทำให้น้องคนใจมองจากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ชีวิตทำบิดเบือนเสียแรงเป็นเพื่อน ในเรือน ใจ
ดี มาค่ะ
ในห้อง หัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักโสดรักแซมร้างแรมไม่เหลือเยื่อใย
อยากเห็นพลังของนักร้องอีกนิดนึงนะ ถ้าน้องมีพลังอีกนิดนึงนะเพลงนี้ลด
สุดจะตรอมสุดจะตรม รักลมละลาย
เสียงน้องเพราะแล้วอะอยากให้มีพลังอีกนิดนึงจริงๆเหมือนยังสู้ดนตรียังไม่ค่อยไหว
ล้อมประตูใจ ไม่ให้ มี มา
แต่เสียงน้องเพราะนะแล้วสวยด้วย แต่แดนเซอร์ไม่ติเลยแดนเซอร์เลิศ นี่แน่ ซาวดี ซาวนี้สื่ออารมณ์ได้ดี
ในห้องหัวใจ น้องเคยมีพี่ค้างแรม
เขากรีดอะไรกันน่ะ
โส ดรักแส
<laughs> กล้องมันจับนักร้อง
ง เหลือ
เราเลยไม่เห็น
ใย สุดจะตรมสุดจะตรม
โอ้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 
รักลมละลายขอปิดประตู
สะใจแดนเซอร์ทีมนี้จังเลย
ไม่ให้มีใคร มาค้างแร
ลายเต้นฉ่ำมาก ห้อง VIP ด้วยนะ โห